ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้ หากคุณได้เปิดมาเจอแม่หมออั้มธรรมะทาโรต์คนนี้แสดงว่าคุณโชคดีเหลือเกิน เขาอาจจะกำลังอยากจะบอกกับคุณว่า ความน่ารักของเธอช่างเย้ายวน มันชวนให้ฉันนั้นใจ แตก อยากจะแย่งเธอกับเขา อะไรอย่างนี้ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ทุกครั้งที่เขาส่องคุณ ทุกครั้งที่เขาแอบเห็นคุณในโซเชียลมีเดีย ความรู้สึกของเขาอะถ้าเกิดว่าคุณโสดอยู่และคุณยังดูเหมือนยังลืมรักเก่าไม่ได้ หรือเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าคุณมีใครอยู่ในหัวใจหรือเปล่า หรือคุณอาจจะมีใครแอบชอบ แอบรักคุณ หรือคุณอาจจะมีใครรักคุณอยู่มากมาย ความรู้สึกของเขาคือเขาเนี่ย มันอยากที่จะให้คุณเนี่ยมาสนใจเขา อากัปกิริยาของเขาเวลาที่เขาเห็นคุณนะ มันอยากจะแย่งคุณจากคนอื่นๆ มันอยากจะพิชิตใจคุณให้ได้ ความรู้สึกของเขาอากัปกิริยาเวลาที่เขาเห็นคุณทางโซเชียลมีเดียหรือส่องคุณนะ มันเป็นความรู้สึกชื่นชม เขาเห็นคุณน่ารักสดใสเบิกบานร่าเริง เขาเห็นคุณมีคุณงามความดี เขาเห็นความน่ารัก ความดีงามของคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆเลย เขาเห็นคุณและเขาอยากจะพิชิตใจคุณให้ได้ เขาเห็นคุณและเขาอยากจะครอบครองหัวใจคุณ เขาเห็นคุณในโซเชียลแล้วนะ เขาส่องคุณแล้วยิ่งอยากได้ ยิ่งส่องยิ่งอยากได้ ยิ่งเขาส่องคุณเขายิ่งอยากได้คุณ เขายิ่งส่องคุณเขาอยากจะครอบครองคุณมากขึ้นไปอีก ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยอากัปกิริยาของเขาเวลาที่เขาส่องคุณนะ เขายิ่งส่องคุณเขายิ่งอยากได้คุณ เขายิ่งอยากครอบครองคุณ เขายิ่งอยากจะเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาอยากจะเป็นเจ้าของหัวใจคุณค่ะ ความรู้สึกของเขานะ ยิ่งเขาส่องคุณเขายิ่งแบบหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ เขายิ่งหลงรักคุณหัวปักหัวปั๊มเขายิ่งหลงเสน่ห์ในตัวคุณ เขายิ่งอยากจะครอบครองและได้คุณมาเป็นเจ้าของหัวใจ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาเวลาที่เขาส่องคุณนะ มันหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้มากมายเหลือเกิน มันมีแต่ความชื่นชม มันมีแต่ความนิยมชมชอบ มันมีแต่ความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ มันมีแต่ความรู้สึกอยากจะครอบครองหัวใจคุณ ความรู้สึกของเขานะ อยากจะฝ่าฟัน อยากจะฆ่าศัตรู อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคว้าคุณมานะ คว้าใจคุณมาครองให้ได้